นี่ทุกคนนี่ไงมาแล้วเห็นป่ะเก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าเห็นป่ะ <laughs> สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมจะมาสอนทุกคนโกงเงินเกม Stardew Valley แล้วกันนะครับตัวนี้เป็นเกมแท้เลยนะครับผมแค่ลง mod ภาษาไทยมาเท่านั้นนะครับโกงได้น่าจะทั้งตัวแท้กับตัวไม่แท้นะแต่ว่าตอนนี้ผมเล่นผ่าน Steam อยู่นะครับทุกคนนะนี่เลยนี่เลยอ่ะเล่นผ่าน Steam อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสอนกันเลยแล้วกันนะครับอันนี้สอนแบบชัวร์ๆด้วยนะครับได้แบบน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะอ่ะโอเคเริ่มกันเลยขั้นแรกนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเข้าเกมก่อนนะอ่ะเข้าเกมก่อนเลยกดโหลด save เก่าเรานะครับหรือว่าถ้าใครกลัว save พังก็ backup ไว้ก่อนเนาะอืมนี่เลยผมก็จะเข้า save นี้นะครับชื่อว่าโจโจ้สั่งเราต้องจำชื่อของเรานะครับแล้วก็จำจำนวนเงินของเราไว้ด้วยนะครับอ่ะเข้าไปเลยเราเข้าไปใน save ที่เราต้องการที่จะทำให้มันเงินเก้าเก้าเก้าเนาะหรือว่าเงินเต็มนั่นเองครับนี่เลยตอนนี้นะผมมีเงินอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับแหมเบอร์เบอร์นะครับเนี่ยอืมก็มีตังประมาณนี้นะและผมอยากจะให้ทุกคนทำอะไรก็ได้หนึ่งวันแล้วก็ save ไปนะครับแล้วก็สังเกตจากเวลาตรงนี้นะอืมตอนนี้เวลา สิบหกจุดสิบสาม นะครับอ่ะสิบสี่โมงสิบสามนาทีเนาะให้เราเข้ามาตรงนี้เลยแล้วก็นอนให้เรา save ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะนี่เลยอ่ะและเราก็จำเวลาตรงนี้ไว้ด้วยนะครับว่าตอนนี้เรา save ตอนที่เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสามนาทีเนาะอ่ะโอเคทีนี้เราก็ปิดเกมไปได้เลยนะครับทุกคนนะปิดตรงนี้เลยกากบาทไปเลยนะนี่ปิดไปแล้วเนาะและทีนี้ให้เรามาที่ My Computer ของเรานะครับแล้วก็พิมพ์ตรงนี้เลยนะพิมพ์เหมือน Minecraft นะครับทุกคนนะเปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนนะแล้วก็กด enter นี่แล้วก็หาโฟลเดอร์ Stardew Valley นะครับตรงนี้เลยนะอืมแล้วก็กดไปที่ save ตรงนี้เลยแล้วก็หาชื่อของเราที่ตั้งเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ก็คือโจโจ้สั่งเนาะนี่เลยก็จะเป็นตัวนี้เนาะทุกคนก็หาชื่อของทุกคนที่โกงเงินเนาะแค่นั้นแหละนะกดเข้าไปเลยนี่มันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมาใช่ปะแต่มันมีสี่ตัวนะครับทุกคนนะเราจะเอาตัวไหนดีนะครับนี่เลยขั้นแรกนะให้เรามองหาไฟล์ที่ขนาดเยอะๆนะครับทุกคนนะนี่มันมีสี่ไฟล์ใช่ไหมแล้วก็หาไฟล์ที่มีขนาดเยอะๆแต่มันมาสองไฟล์แล้วตัวไหนล่ะนะก็ดูจากเวลาครับทุกคนนี่ไง สิบหกจุดหนึ่งสาม นี่ไงที่ผมบอกให้ทุกคนดูจากตรงนี้นะครับนี่อ่ะก็คือเรา save เมื่อกี้ก็คือตัวนี้เลยนะครับวิธีเช็คแบบชัวร์ๆนะครับและทีนี้เราได้ตัวนี้มาแล้วนะเราก็คลิกขวา แล้วก็ Open with นะครับทุกคนนะ นี่แล้วก็เลือกไปที่ Notepad ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค นี่มันก็จะขึ้นมา ยั่วเยี้ยเต็มไปหมดนะครับ <laughs> อะไรไม่รู้ และทีนี้ให้เรากด Shift กับตัว F นะครับ ทุกคนมันก็จะขึ้นตัวนี้มานะครับ นี่ถ้าเป็น ไอตัวค้นหานี้ เดี๋ยวผมดูให้นะ ไอตัวค้นหานี้ อ่า น่าจะตัวนี้นะนี่ไง กด edit แล้วก็กดค้นหาตัวนี้ นี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทุกคน เอาอีกรอบนะ กด Shift แล้วก็ F ในคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ หรือว่าถ้าใคร ขี้เกียจกด หรือว่าไม่รู้นะ ก็กด edit แล้วก็กดไปที่ ฟอนต์ ฟอนต์ ฟอนต์อะไรเนี่ย ฟินอะไรเนี่ย <laughs> ค้นหาแหละนะภาษาไทย นี่ ก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ เราก็จำยอดเงินเมื่อกี้นะครับ ที่เรา มีอยู่ในเกมนะ เมื่อกี้มันมี หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทใช่ไหม แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะนี่เลย อ่ะ พิมพ์ไป อ่า เจ็ดพันนะครับ นี่ เจ็ดพัน เก้าหมื่นสองแสนหนึ่งล้านนี่ไง ก็พิมพ์ยอดเงินที่เซฟตัวโจโจ้ซังเมื่อกี้มันมีเนาะ ก็กดนี้ ก็กดฟอนต์ กดค้นหาพูดง่ายๆนี่ไง มันก็จะขึ้นยอดเงินของเราขึ้นมาในเกมนั่นเองครับทุกคนนะ นี่ก็พิมพ์ยอดเงินที่มันมีอยู่ในเซฟนะ ทุกคนอาจจะมีห้าร้อย สองพัน พันห้า พันสอง ก็พิมพ์ไปให้มันตรงนะครับ ทีนี้เราก็กด cancel แล้วก็มาแก้ตรงนี้ได้เลยนะครับ อยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปทุกคนตอนนี้ผมตั้งเงินแล้วนะครับ ก็มีเงื่อนไขในการตั้งเงินด้วยนะ ก็คือห้ามเกินเจ็ดหลักนะครับ ทุกคนนะ นี่ผมจะนับให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่เลย ถ้าเราตั้งเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งเป็นแปดใช่ไหม ตัวเซฟจะใช้ไม่ได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะลบออก แล้วก็ให้มันมีแค่ เจ็ดหลักเท่านั้นนะครับ แล้วผมก็จะติ๊กตรงนี้ไว้ด้วย นี่เป็นเลขหนึ่งนะ ให้ มันจำได้นะว่าผมแก้มาจริงๆนะครับ ก็จะมี อ่า เจ็ดหลักเนาะ อืม แล้วก็กดเซฟเลย นี่ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ห้ามตั้งเงินเกินเจ็ดหลักนะครับ ทุกคนนะ ป่ะ แล้วทีนี้เราก็ปิด Notepad นะ อย่าลืมกดเซฟไว้ด้วยแบบนี้นะ เมื่อกี้เลย อ่ะ แล้วก็กดกากบาทออก แล้วทีนี้เราก็ไปเปิดตัวเกมครับ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ อืม อ่ะ มาดูกัน นี่รอมันรันขึ้นมานะครับ ตัวนี้เกมแท้เลยนะครับ แต่ต้อง แต่ผมไปลง mod ภาษาไทยมา ก็เลยต้องเข้าผ่านไอ้ตัวนี้เนาะ อืม มา มาดูกันครับทุกคน กดโหลดเลย ย้ำอีกรอบนึง ห้ามเกินเจ็ดหลักเนาะ อืม กดโหลดไป แล้วเราก็มากดที่เซฟของเราเนาะ แต่ ตัวเงินจะเป็นเงินล่าสุดของเซฟก่อนนะ ให้เราเข้าไปแล้วก็เซฟครั้งหนึ่ง มันจะกลายเป็นเงิน ล่าสุดที่เราเพิ่งแก้นะครับทุกคนนะ กดไปเลย ฮึบ นี่ โจโจ้สั่งมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า นี่ทุกคนนี่ไงมาแล้วเห็นป่ะเก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าเห็นป่ะ <laughs> อันนี้บอกเลยว่าไม่โมนะครับทุกคนนะนี่ไงได้จริงๆนะครับนี่ เดี๋ยวเราเอาชัวร์อีกนิดนึงไหมว่ามันได้จริงนะครับผมจะลอง เก็บไอ้พวกนี้ได้ไหมเอาชิบหายแล้วไปตีผัก <laughs> ทำไงดีทุกคนให้มันเงินขึ้นสักนิดนึง อ่าผมจะลอง ตีอันนี้แต่ที่จริงได้แล้วนะทุกคนน่าจะทำเป็นนะครับผมจะขายหินนะ <laughs> ขายหินโคตรเฟี้ยวเลยว่ะกูอ่ะขายหิน แล้วก็ไปนอนดูนะครับทุกคนนะว่าเงินมันจะขึ้นไหมนะ ไป ไปครับทุกคนนี่ กด save แล้วมาดูกันว่าเงินจะขึ้นหรือเปล่านี่ไงการทำเหมืองเลเวลหนึ่งอ่ะ <laughs> นี่เอ้า ขายหินไม่ได้ตังค์เหรอนี่ไงนี่ไงสองเหรียญอ่ะโอเคมาดูกันว่าเงินมันจะเปลี่ยนไหม นี่ มา เงินน่าจะขึ้นเนาะใช่ไหม นี่ครับทุกคนเห็นป่ะ เงินเปลี่ยนค่ามาแล้วนะครับก็คือน่าจะได้เลยนะนี่เลย และเราก็ทำไงดีก็น่าจะได้แล้วนะแล้วเงินตัว save เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนน่าจะได้แล้วล่ะอ่าขอบคุณทุกคนนะที่ดูเข้ามานะครับส่วนใครที่ทำไม่ได้ลองย้อนขึ้นไปดูอีกครั้งหนึ่งนะกันนะครับผมบอกเลยว่าค่อยๆทำนะค่อยๆฟังนะครับทุกคนน่าจะทำได้กันทุกคนนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม